นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เมื่อพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หลายๆคนอาจจะนึกถึงรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆ เครื่องยนต์แรงๆ ซึ่งราคารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันใหญ่ๆ เหล่านี้นั้นมีราคาสูงเช่นเดียวกัน ซึ่งผู้ที่กำลังสนใจบิ๊กไบค์หรืออาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการใช้รถเครื่องยนต์แรงๆ และจ่ายแพงๆ ดังนั้นวันนี้ Car of Know เราจึงมีตัวเลือกเป็นรถบิ๊กไบค์รุ่นเล็ก ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มีสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมและน่าสนใจมาฝากเพื่อนๆครับ Yamaha เอ็ม ที สิบห้า ราคา เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท Yamaha เอ็ม ที สิบห้า นิยามของความเท่สายดาร์ก Born of Darkness ที่ออกแบบได้โฉบเฉี่ยวกระชากใจ หน้าปัดเป็นแบบ Negative แอล ซี ดี สวยเด่นด้วยระบบดิจิตอลแบบ Multifunction บอกข้อมูลเกี่ยวกับการขี่ได้อย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเกียร์ ระบบไฟเตือนเปลี่ยนเกียร์ รวมถึงสัญลักษณ์บอกการทำงานของระบบ วี วี เอ ส่วนด้านหน้ามาพร้อมไฟแบบ Mono Focus แอล อี ดี เสริมลุคดุดันอย่างมีสไตล์ ส่องสว่างคมชัดในทุกสภาวะถนน บอดี้เป็นแบบ Leather Box แข็งแกร่งและปราดเปรียว รับกับเบาะนั่งแบบ Freestyle Riding Seat นั่งสบายในทุกองศา รวมถึงมีสวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมที่แข็งแรงและมีน้ำหนักเบา ซึ่งเมื่อทำงานร่วมกับระบบโช้คหลังเดี่ยวแบบ monocoque แล้วจะมีสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้น Yamaha เอ็ม ที สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สูบเดี่ยว เอส โอ เอช ซี สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ มีปริมาณกระบอกสูบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี พร้อมระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ ส่งกำลังด้วยเกียร์สปอร์ต หก สปีด ให้อัตราเร่งได้อย่างถึงใจ และมีระบบความปลอดภัย Assist and Slipper Clutch และระบบคลัตช์ที่ช่วยลดแรงกระชากของล้อหลังเมื่อลดเกียร์ลง นอกจากนี้ยังมีระบบการสั่นสะเทือนหน้าด้วยโช้คหัวกลับที่รับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี และมีดิสเบรกเดี่ยวไฮดรอลิกทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ทำให้ขับขี่ได้สนุกบิดได้มันทุกอารมณ์อย่างปลอดภัย